คุณเป็นคนฮอตคนแซ่บ คนคนนี้เป็นของเขาคนเดียว เขาควรจะภูมิใจค่ะที่มีคนแบบคุณอยู่ข้างกายเขาที่มีคนแบบคุณเลือกเขามาเป็นคู่ชีวิต เพราะอะไรคะ คุณดู Hermit สิ คุณเป็นคนที่มีศีลมีธรรม ทันเล่ห์เหลี่ยมคน เป็นคนที่มีความฉลาด แล้วก็เป็นคนที่รู้จักทำงาน เป็นนักปราชญ์ในเวลาเดียวกัน สามารถเยียวยาตัวเองได้ เป็นที่ปรึกษากับใครหลายๆคนได้อีกด้วย แล้วคุณเนี่ยยังมีความแบบมองการไกลนะคะ อ่านคนออก รู้ทันคนทุกคน เจอคนกี่รูปแบบคุณรู้ทันหมด ไม่มีสิ่งไหนที่คุณจะไม่รู้ แล้วเวลาคุณรักใครนะ คุณจะเป็นคนที่รักแบบไม่เผื่อใจเลย รักแบบไม่ลืมหูลืมตา ในขณะที่คุณมีความดูดี มีความมีเสน่ห์นะ เมตตา คนเข้าหาคุณเยอะมาก แต่ถ้าคุณได้เลือกรักใคร คุณจะทุ่มเทกับเขาคนนั้น อย่างหัวปักหัวปั๊ม อย่างไม่ลืมหูลืมตา นี่ไงแม่หมอถึงบอกว่าการที่เขาได้มาเจอคุณ การที่คุณเลือกเขามาอยู่ข้างกายเนี่ย มันคือความโชคดีของเขา อย่างที่หาไม่ได้ค่ะ ปุ๊กลูกบอกว่าแม่หมอทำไมต้องทำหน้าตาแบบนี้ มันจะได้ถึงอักขระรสไง เข้าใจไหม เรารู้แค่นี้นะ แล้วทีนี้คุณดูความสวยความฮอตความแซ่บของคุณสิ มันเกินเบอร์ไหมล่ะ นั่งอยู่บน บัลลังก์ สวยๆเลิศๆสะบัดบ๊อบ ฉันสวยฉันเลิศฉันดูแพง นี่จริงนะ บางคนก่อนออกจากบ้านพูดแบบนี้เลย ก่อนออกไปทำงาน ก่อนออกไปเจอคนนั้นคนนี้ คุณจะมีความแบบฉันสวยดูดีที่สุดในโลกใบนี้ ฉันมีงานมีการที่ดีเลิศ perfect ประเสริฐศรีไม่มีหญิงใดเท่าเทียมกับคุณได้อีก เอาจริงไหม คุณดูความสวยความฮอตความแบบมั่นใจ แล้วก็เต็มไปด้วยหนึ่งเหรียญที่คุณกำเอาไว้หนึ่งเหรียญคือทรัพย์สิน คือทรัพย์สินที่คุณหามาได้ ทางสติปัญญาของคุณที่คุณหามาได้ด้วยตัวเอง และคุณมีความภาคภูมิใจที่คุณหาหนึ่งเหรียญนี้มาได้ คุณภูมิใจทุกอย่าง และมีพลังงานที่บวกบวก เป็นพลังงานที่แซ่บในเวลาเดียวกัน แล้วก็ฮอตดูดีมากๆ ไม่สวยตั้งแต่หัวจรดเท้าจะไม่ออกจากบ้านค่ะ คนเหล่านั้นจะเห็นคุณในคราบนางฟ้าตลอดเวลาบอกเลย ถ้าไม่สวยฉันไม่ออกไปให้ใครดูหรอกประมาณนั้น แล้วนางพญา นางพญาก็คือนางพญาค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจงภูมิใจค่ะ ที่คนแบบคุณเลือกเขามาเป็นคู่ชีวิต เนาะเข้าใจไหม ก็คุณสวยดูดีขนาดนี้เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างเลย ไม่มีอันไหนที่สามารถติได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ทุกคนบอกแม่หมอพูดเวอร์อลังการเอาเธอดูผู้หญิงคนนี้คำว่า Queen Queen คือราชินี แล้ว Queen of Pentacles ตัวแทนของเศรษฐี ผู้หญิงเศรษฐีนี สวยไม่พอค่ะ รวยอีกด้วยค่ะ มันจึ้งมันเลิศมันได้ energy ของความเจ้าแม่ energy ของนางพญาจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ จะไม่อวยได้ไงล่ะ ก็ไพ่มันเป็นแบบนี้อ่ะ นั่นแหละแต่เขามีความภาคภูมิใจนะ เขาต้องภาคภูมิใจนะบอกเลยนี่คือการบังคับก็คุณดูดีขนาดนี้อ่ะเนาะเนี่ยเขารู้สึกว่าฮอตมากเวลาอยู่ใกล้คุณ ไฟมันแบบ แทบจะเผาในจิตวิญญาณของเขาได้ทุกเมื่อเลยหัวใจของเขาจะมีความแบบเต้นตุบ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 มากเลยเวลาอยู่ใกล้คุณอ่ะคุณชอบทำให้เขาได้ลุ้น คือคุณชอบมีเหตุการณ์ให้เขาแบบระทึก ที่แบบคาดไม่ถึง ได้อยู่เรื่อยๆเลย อยู่บ่อยครั้งเลย เขาอยู่กับคุณเขาไม่เคยเบื่อเขามีความสุขเขามีความแบบลุ้นระทึกมีความฮอต มีความลุ้นตลอดเวลาแล้วเขากลัวนะไอ้ความฮอตไอ้ความแบบดูดีไอ้ความพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเนี่ยเขากลัวนะว่าจะมีใครมาแย่งคุณไปจากเขา เขากลัวสิสวยขนาดนี้ ปล่อยเดินคนเดียวเดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้มาฉุดไปแล้วแย่เลยนะกว่าจะหาของดีได้ขนาดนี้ อ่ะต่อไปนะ บอกเลยว่า เห็นไหม มงกุฎราชาก็ต้องคู่กับราชินีมันคือของคู่กัน เขาเนี่ยก็มีความหล่อความเท่มีความมั่นใจตัวเอง มีความแต่งตัวดีใส่สูทใส่ทรงใส่สูททำงานมีความแบบ CEO มีความแบบบอส หล่อเท่ ไม่เข้าหาใครก่อน ฉันจะดึงดูดผู้หญิงด้วยการนั่งอยู่บนบัลลังก์เฉยๆเพราะฉันหล่อเท่ฉันมีงานมีการที่มั่นคงผู้หญิงพวกนั้นต้องเข้าหาฉันเอง อย่างเช่นคุณ <laughs> ไม่แปลกค่ะเวลาที่เขาเงียบไปเขานิ่งไปเพราะเขากำลังจะเล่นเกมกับคุณให้คุณเข้าหาเขาบ้าง ไม่แปลกเพราะเขาก็มีความหน้าตาดีมีความหล่อมีความแบบงานการที่เป็นเหมือน CEO เป็นเหมือนนักธุรกิจ รายใหญ่อะหรือ อสังหาริมทรัพย์หรือเล่นหุ้นหรืออะไรก็ได้ที่มันรวยมากๆคือมีความดูดีอะอย่างบอกเลยราชาคู่กับควีนตัวเขาเองต้องมีดีพอสมควรค่ะคุณถึงจะเลือก และดูสายตาที่เขามองคุณสิคะ แทบจะกลืนกิน แทบจะกลืนกินได้แล้วค่ะ <laughs> พูดผิดกันเลย และเขามีความหวานอบอุ่นพ่อหนุ่มไมโครเวฟที่จ้องตาคุณแล้วลึกลงไปมีแต่ความรักความผูกพันแล้วก็ล็อกไปด้วยกับกุญแจนะคะที่ไม่สามารถมีอะไรไขออกมาได้คือล็อกมงไว้อะ ล็อกใจไว้ทั้งคู่สามารถแต่งงานผ่านจิตวิญญาณได้เลย ผูกจิตวิญญาณไว้ข้างในนั้น แล้วเขามีความเชื่อว่าคุณกับเขาคือคู่แท้ค่ะ คุณคือเนื้อคู่ของเขาแน่นอน รักจนแบบว่าปานจะกลืนกินขนาดนี้แต่งงานเลยสิเริ่มจะอิจฉาแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะทุกคนคะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะขออำนาจบารมีจากพ่อยกแม่ยก FC ของแม่หมอทุกๆคนถ้าทุกคนรู้สึกว่าชอบคลิปที่แม่หมอทำมากๆก็สามารถร่วมสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทราผ่านบัญชีนี้เป็นค่าครูค่าดูดวงของแม่หมอได้เลย แม่หมออยากสร้างองค์ปู่องค์ย่านะคะในปีหน้าเพราะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างปู่พญานาคเป็นคู่กันจะเสริมดวงเรื่องบารมีให้เรามีบารมีมากขึ้นแล้วก็เสริมดวงเรื่องความรักให้เราอย่าได้เจอคู่เวรคู่กรรมให้เจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่เป็นสายยานพญานาคแบบเดียวกันกับแม่หมอและแม่หมออยากทำให้ครูบาอาจารย์แล้วก็มีความเชื่อว่าใครสร้างปู่พญานาคเนี่ยจะเสริมดวงเรื่องบารมีเปิดดวงโภคทรัพย์ทำอะไรไปที่ไหนก็จะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มักจะมีคนนั้นคนนี้คอยมาแบบยื่นมือให้ความช่วยเหลือกับคุณตลอดเวลาแล้วที่สำคัญนะคะสายยานพญานาคเป็นสายยานที่มีเสน่ห์น้ำเมตตาในตัวเองของคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปเสริมอะไรเลยแล้วยังช่วยเรื่องของ ความมีเสน่ห์น้ำเมตตาต่อผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ช่วยเรื่องของการเงินการทองไม่เคยขาดค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่โอนเงินมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่อย่าลืมทักหลังบ้านทักไลน์มาหาแม่หมอแม่หมอแถมวอลเปเปอร์ให้เราไปมูกันฟรีๆเลยและยังแถมเลขมงคลนะคะเลขนำโชคตามลัคนาวันเกิดของแต่ละคนให้ฟรีๆกันไปด้วยค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนที่โอนเงินช่วยแม่หมอสร้างปู่พญานาคในครั้งนี้ขอให้พวกเราให้แม่หมอมาเท่าไหร่ขอให้เราได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็ขอให้พรที่เราขอไปทุกอย่างขอให้เป็นจริงสำลิดผลทันตาเห็นด้วยค่ะ